สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมกินแต่อกไก่หรือเลี่ยงเนื้อสัตว์แล้ว ร่างกายยังปวดเมื่อยและอ่อนเพลีย ในฐานะหมอประเสริฐ ผมขอเตือนด้วยความห่วงใยว่า เนื้อสัตว์บางชนิดบนจานของท่านอาจเป็นยาพิษที่กำลังเร่งวันชราและทำลายสมองเงียบๆวันนี้ผมจะพาไปดู 4 เนื้ออันตรายที่ต้องเลี่ยง และเผยความลับเนื้อสัตว์ชนิดเดียวที่ช่วยคืนความหนุ่มสาวได้จริง ถ้าอยากสุขภาพดีไปด้วยกัน พิมพ์คำว่าใช่ไว้ด้านล่าง แล้วไปฟังคำตอบกันเลยครับ ส่วนที่ 1. เนื้อสัตว์ 4. ประเภทที่แย่ที่สุด เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่าน ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาหลักในส่วนแรกกันครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะอาหารเหล่านี้อาจจะซ่อนอยู่ในตู้เย็นของท่าน หรืออยู่บนโต๊ะอาหารเช้าของลูกหลานท่านในขณะนี้ เราจะมาไขความลับของ 4 เนื้อสัตว์อันตรายที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อสุขภาพที่ดีในวัยทองของเรา 1. เนื้อสัตว์แปรรูปในร้านสะดวกซื้อ ข้อผิดพลาดแรกที่หลายคนมองข้ามคือความสะดวกสบายจากเนื้อสัตว์แปรรูปที่ดูเหมือนจะทานง่ายและเบาท้อง ผมกำลังพูดถึงแฮมแผ่นสีชมพูสวย โบโลน่าเนื้อเนียน หรือไก่งวงรมควันสไลซ์บางๆ ที่มักจะอยู่ในแซนด์วิชเป็นอาหารเช้า คู่กับกาแฟ หรือวางขายเป็นแพ็คสวยงามในร้านสะดวกซื้อ เชื่อไหมครับว่าภาพลักษณ์ที่ดูสะอาดและทันสมัยเหล่านี้ คือกับดักสุขภาพที่แนบเนียนที่สุดสำหรับผู้สูงวัยทำไมมันถึงกลายเป็นยาพิษนั่นเหรอครับ เพราะกระบวนการผลิตที่ต้องคงสภาพสีชมพูสดเอาไว้ ไม่ให้เนื้อเปลี่ยนเป็นสีเทาตามธรรมชาติ ผู้ผลิตจำเป็นต้องอัดสารเคมีที่ชื่อว่าโซเดียมไนไตรท์และไนเตรตเข้าไปในเนื้อสัตว์เหล่านี้ เมื่อสารเหล่านี้เดินทางลงสู่กระเพาะอาหารของท่าน และไปผสมกับกรดในกระเพาะที่มีความเป็นกรดสูง มันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเปลี่ยนร่างเป็นไนโตรสามีน ซึ่งเป็นสารที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยืนยันแล้วว่า มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทย นอกจากเรื่องสารเคมีแล้ว สิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันคือเกลือครับ เนื้อแปรรูปเหล่านี้คือระเบิดเวลาโซเดียมดีๆนี่เอง เพียงแค่ท่านทานแฮมหรือไก่งวงรมควันสัก 2-3 แผ่น ท่านอาจได้รับโซเดียมสูงถึง 1,200 มิลลิกรัม ซึ่งนั่นเกินครึ่งหนึ่งของโควต้าที่ร่างกายคนไทยวัยเกษียณจะรับไหวใน1วัน ผลที่ตามมาคือไตของท่านต้องทำงานหนักอย่างบ้าคลั่งเพื่อขับเกลือส่วนเกินออก หัวใจต้องบีบตัวแรงขึ้นเพื่อสูบฉีดเลือดผ่านหลอดเลือดที่แข็งตัวตามวัย ส่งผลให้เกิดอาการบวมน้ำตามข้อเท้า กดแล้วบุ๋ม มือเท้าบวม และความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นโดยที่ท่านไม่ทันรู้ตัว งานวิจัยในยุโรปที่เก็บข้อมูลจากคนเกือบครึ่งล้านคน ยืนยันเลยว่าการกินเนื้อแปรรูปเพียงวันละนิดวันละหน่อย หรือประมาณ 50 กรัม เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้เกือบ 20% นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ แล้วทางออกคืออะไร หากท่านชอบทานแซนด์วิชหรือชอบเนื้อสัตว์แผ่นบางๆผมขอแนะนำให้ท่านเปลี่ยนวิธีการซื้อเนื้ออกไก่สดๆจากตลาดนำมาต้มหรือย่างเอง ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดให้หอมแบบไทยๆแล้วสไลด์บางๆเก็บใส่ตู้เย็นไว้ วิธีนี้ท่านจะได้เนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยไร้สารกันบูดและควบคุมความเค็มได้เองถ้าท่านเห็นด้วยว่าถึงเวลาต้องเลิกทานเนื้อแปรรูปพวกนี้แล้วช่วยพิมพ์คำว่าธรรมชาติลงในคอมเมนต์ให้หมอทราบหน่อยนะครับ 2. เบคอนและไส้กรอกมาต่อกันที่เมนูโปรดของหลายบ้าน กลิ่นหอมๆของเบคอนที่ทอดในกระทะหรือไส้กรอกย่างร้อนๆไส้กรอกอีสานเปรี้ยวๆที่ส่งกลิ่นยั่วน้ำลาย ผมเข้าใจครับว่ามันอร่อยและคุ้นเคย แต่ในฐานะหมอผมต้องเรียนตามตรงว่า นี่คือศัตรูตัวฉกาจของความชรา และเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำลายเซลล์ของท่านได้รุนแรงที่สุดทำไมมันถึงอันตรายขนาดนั้น องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้จัดให้เนื้อสัตว์แปรรูปอย่างเบคอนและไส้กรอกอยู่ในกลุ่มที่1ของสารก่อมะเร็งซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับบุหรี่และแร่ใยหิน ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับแต่นี่คือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามคนกว่าแสนคนพบว่าการทานเบคอนหรือไส้กรอกเพียงแค่ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ สามารถเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งตับอ่อนได้สูงถึง 67% แต่ความน่ากลัวไม่ได้หยุดแค่มะเร็งครับสิ่งที่ผู้สูงวัยต้องกังวลคือ สารเร่งแก่หรือที่เรียกว่า AGE สารตัวนี้เกิดจากการนำเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงและผ่านการหมักดองไปผ่านความร้อนสูงๆจนเกรียม สารนี้จะเปรียบเสมือนกาวเหนียวๆที่เข้าไปเกาะตามเนื้อเยื่อมันจะเข้าไปทำลายคอลลาเจนในผิวหนังทำให้ผิวเหี่ยวย่นแห้งกร้าน และที่ร้ายกว่านั้น คือมันจะเข้าไปทำให้เลนส์ตาของท่านขุ่นมัว เร่งให้เกิดต้อกระจกเร็วขึ้นรวมไปถึงทำให้หลอดเลือดแข็งตัวขัดขวางการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองและหัวใจอาการที่ท่านอาจจะเริ่มสังเกตเห็นได้คือสายตาที่ฝ้าฟางเร็วผิดปกติ ผิวพรรณที่ดูหมองคล้ำไม่สดใส ทั้งที่ดูแลตัวเองดีหรือระบบย่อยอาหารที่แปรปรวน ท้องอืดง่ายทางแก้ที่ผมอยากแนะนำ คือการเปลี่ยนมาใช้รสชาติความอร่อยจากธรรมชาติแทน หากท่านชอบความกรอบหรือรสชาติเข้มข้นลองหันมาทานเห็ดหอมสดหรือเห็ดออรินจินำไปหมักซีอิ๊วขาวนิดหน่อยแล้วย่างไฟอ่อนๆเห็ดเหล่านี้เมื่อโดนความร้อนจะมีรสชาติกลมกล่อมมีรสสัมผัสที่คล้ายเนื้อสัตว์ให้ความอร่อยแบบอูมามิแต่ไม่มีสารก่อมะเร็ง แถมยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยถ้าท่านอยากลองเปลี่ยนมาทานเห็ดเพื่อสุขภาพพิมพ์คำว่าเห็ด บอกหมอได้เลยครับ 3. อกไก่จากฟาร์มอุตสาหกรรมแบบลอกหนังข้อนี้อาจจะทำให้หลายท่านประหลาดใจที่สุดและอาจจะขัดกับสิ่งที่ท่านเคยได้ยินมาตลอดชีวิต ความเชื่อที่ว่าอกไก่ลอกหนังคืออาหารคลีนที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนแก่ เป็นความเชื่อที่ต้องได้รับการแก้ไขด่วนครับโดยเฉพาะถ้าไก่นั้นมาจากแหล่งที่ไม่ถูกต้องปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวไก่ แต่เป็น วิธีการเลี้ยงและความสมดุลของสารอาหาร ไก่ส่วนใหญ่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมาจากฟาร์มอุตสาหกรรมที่ไก่ถูกเลี้ยงในกรงแคบๆไม่ได้เดินเหิน อัดแน่นไปด้วยยาปฏิชีวนะ และฮอร์โมนเร่งโตเพื่อให้โตเร็วผิดปกติ สารตกค้างเหล่านี้แหละครับคือปัญหาใหญ่สำหรับตับและไตของผู้สูงวัยที่ขับสารพิษได้ช้าลงการสะสมของยาปฏิชีวนะในระยะยาวอาจทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาเมื่อท่านเจ็บป่วยอีกประเด็นที่สำคัญมากคือความลีนหรือความไร้ไขมันของมัน การทานแต่อกไก่แห้งๆที่ไม่มีไขมันเลยอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี เพราะร่างกายของผู้สูงวัยจำเป็นต้องใช้ไขมันดีเพื่อช่วยในการดูดซึมวิตามินสำคัญอย่างวิตามิน A D E และ K หากท่านทานแต่อกไก่ล้วนๆร่างกายจะไม่สามารถดึงวิตามินเหล่านี้จากผักที่ท่านทานคู่กันไปใช้ได้นำไปสู่ปัญหาภาวะกระดูกพรุนผิวแห้งแตกและสมองล้าเพราะขาดไขมันบำรุงสมองนอกจากนี้การทานโปรตีนที่ไม่มีไขมันเลยคู่กับข้าวสวยร้อนๆซึ่งเป็นวิถีปกติของคนไทยจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้อินซูลินทำงานหนัก นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณป้าหลายท่านที่ทานคลีนกินแต่อกไก่ต้มแต่กลับยังรู้สึกอ่อนเพลียขี้หลงขี้ลืมผมร่วงและไม่มีแรงนั่นเพราะร่างกายขาดสารอาหารกลุ่มไขมันดีและแร่ธาตุอย่างสังกะสีที่มีมากในเนื้อส่วนอื่นครับงานวิจัยทางโภชนาการคลินิกพบว่าผู้สูงอายุที่ทานเนื้อสัตว์ไขมันต่ำมากเกินไป มีแนวโน้มที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเร็วกว่าคนที่ทานอาหารสมดุลเพราะขาดสารอาหารที่ช่วยสังเคราะห์โปรตีนดังนั้นทางออกคือการเลือกทานไก่บ้าน หรือไก่ที่เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติและท่านไม่จำเป็นต้องกลัวหนังไก่ขนาดนั้นครับ ทานหนังไก่ได้บ้างเลือกทานส่วนสะโพกหรือน่องที่มีธาตุเหล็กและสังกะสีสูงกว่าเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนนะครับหรือปรุงด้วยน้ำมันดีๆเช่นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะกอกถ้าข้อมูลนี้ทำให้ท่านแปลกใจและได้ความรู้ใหม่ช่วยพิมพ์คำว่าว้าวหรือเซอร์ไพรส์ให้หมอเห็นหน่อย นะครับ 4. เนื้อบดแปรรูปและลูกชิ้นเกรดต่ำเดินทางมาถึงข้อสุดท้าย ซึ่งผมขอยกให้เป็น อันตรายเงียบที่น่ากลัวที่สุด และคนไทยเรากินกันบ่อยมากในก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารแช่แข็งนั่นคือเนื้อบดแปรรูป เนื้อเบอร์เกอร์แช่แข็ง และลูกชิ้นราคาถูกที่ผสมแป้งเยอะๆความจริงที่น่าตกใจคือ เนื้อบดและลูกชิ้นเกรดต่ำเหล่านี้มักถูกเรียกว่าถังขยะของอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์เพราะมันเกิดจากการนำเศษเนื้อเศษเอ็นไขมันและส่วนที่เหลือทิ้งจากสัตว์หลายร้อยตัวมาบดรวมกันซึ่งเพิ่มความเสี่ยงในการปนเปื้อนเชื้อโรคมากกว่าเนื้อชิ้นปกติหลายเท่า เพราะพื้นที่ผิวสัมผัสกับเชื้อแบคทีเรียมันเยอะกว่ามากและเพื่อให้เนื้อบดเหล่านี้จับตัวเป็นก้อนสวยงามเด้งสู้ฟันและมีรสชาติที่เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดีผู้ผลิตมักใส่สาร ฟอสเฟตซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายของหลอดเลือด มันทำให้หลอดเลือดของท่านแข็งตัว เปราะง่าย และเร่งความชราของระบบไหลเวียนโลหิต นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วย ผงชูรส ปริมาณมหาศาล ที่กระตุ้นให้เกิดอาการปวดศีรษะ ไมเกรน และอาการแพ้ในผู้สูงอายุที่มีความไวต่อสารเคมี การทานเนื้อบดแปรรูปหรือลูกชิ้นเป็นประจำ คือการเติมเชื้อไฟให้กับการอักเสบในระดับเซลล์ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนระบุว่า อาหารกลุ่มนี้มีสารกระตุ้นการอักเสบสูงกว่าเนื้อสัตว์สดถึง 400% อาการที่ท่านอาจจะพบคือ ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกปวดตามข้อ นิ้วล็อก ปวดหลัง หรือปวดหัวตึบๆ หลังทานอาหารมื้อนั้น วิธีแก้ไขง่ายนิดเดียวครับ แต่ต้องอาศัยความใส่ใจเพิ่มขึ้น ถ้าท่านอยากทานหมูสับหรือเนื้อบดให้ไปที่ตลาด เลือกชิ้นเนื้อหมูสันนอก หรือเนื้อวัวสดๆ เป็นชิ้นๆ แล้ววานให้พ่อค้าบดให้เดี๋ยวนั้น หรือดีที่สุดคือซื้อกลับมาสับเองที่บ้าน ท่านจะมั่นใจได้ 100% ว่าไม่มีเศษพังผืด ไม่มีสารเด้ง ไม่มีดินประสิว หรือสารเคมีปนเปื้อน เพื่อเป็นการให้สัญญากับตัวเองว่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้ร่างกายและหลอดเลือดของท่าน พิมพ์คำว่าสดสะอาดลงในคอมเมนต์เลยครับ ส่วนที่ 2 เนื้อสัตว์ 4 ชนิดที่ดีที่สุดควรทานทุกวัน เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงกันไปแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสในการฟื้นฟูร่างกาย ตอนนี้เรามาเจาะลึกถึงทางออกและแสงสว่างแห่งสุขภาพกันบ้างครับ กับ 4 สุดยอดเนื้อสัตว์ที่ท่านควรหามาติดตู้เย็นไว้ และทานให้เป็นประจำ เพื่อคืนความหนุ่มสาวและพลังชีวิตให้กลับมา 1. เนื้ออกไก่งวง ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะมองข้ามเนื้อสัตว์ชนิดนี้ไป หรือคิดว่ามันเป็นอาหารของฝรั่งที่ทานกันแค่ปีละครั้งในวันเทศกาล แต่ในความเป็นจริงแล้วสำหรับคนไทยวัย 60 ปีขึ้นไป อกไก่งวงคือฮีโร่ที่ซ่อนตัวอยู่ครับ และหาทานได้ไม่ยากอย่างที่คิด ลองจินตนาการถึงคืนที่ท่านนอนพลิกตัวไปมาจ้องมองเพดานด้วยความกังวลใจ นอนไม่หลับ หรือตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วหลับต่อไม่ได้ ปัญหานี้กัดกินพลังชีวิตของผู้สูงวัยอย่างเงียบเชียบใช่ไหมครับ นี่คือจุดที่อกไก่งวงเข้ามามีบทบาทสำคัญ เพราะในอกไก่งวงอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟนในปริมาณที่สูงมาก สารตัวนี้เปรียบเสมือนยานอนหลับตามธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายผลิตเซโรโทนิน สารแห่งความสุขและเมลาโทนิน สารที่ช่วยควบคุมการนอนหลับ นอกจากเรื่องการนอนหลับแล้ว ไก่งวงยังเป็นแหล่งโปรตีนที่สะอาดที่สุดชนิดหนึ่ง มันช่วยป้องกันภาวะกล้ามเนื้อลีบหรือซาโคพีเนีย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุเดินเหินลำบาก ขาไม่มีแรง หรือก้าวขึ้นบันไดไม่ไหว งานวิจัยจากวารสารโภชนาการระบุว่า การทานสัตว์ปีกไขมันต่ำอย่างไก่งวง 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกล้ามเนื้อฝ่อได้เกือบ 42% แล้วเราจะทานอย่างไรให้ถูกปากคนไทย ไม่ยากเลยครับ ท่านสามารถหาซื้ออกไก่งวงสดตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนำมาต้มหรือนึ่งจนสุก แล้วฉีกเป็นเส้นๆนำมาทำลาบไก่งวง รสชาติจัดจ้านแต่ไม่เผ็ดจนเกินไป ใส่ข้าวคั่วหอมๆบีบมะนาวหน่อย ได้ทั้งรสชาติที่คุ้นเคยและสุขภาพที่ดี หรือจะใส่ในแกงจืดตำลึงก็คล่องพอดีเหลือเกินครับ ถ้าท่านอยากหลับสนิทและตื่นมาสดชื่น พิมพ์คำว่า นอนหลับลงในคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยนะครับ 2. เนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า มาถึงข้อนี้ผมต้องขอแก้ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่ทำลายผู้สูงอายุมานานหลายทศวรรษ คำเตือนที่ว่าห้ามกินเนื้อแดง เพราะจะทำให้เส้นเลือดอุดตัน เป็นความจริงเพียงครึ่งเดียวครับ มันเป็นจริงเฉพาะกับเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยธัญพืช และอัดฉีดสารเร่งในฟาร์มปิดเท่านั้น แต่สำหรับเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าตามธรรมชาติ มันคือคนละเรื่องกันเลยครับ วัวที่เดินกินหญ้าท่ามกลางแสงแดดจะสะสมสารอาหารที่วิเศษสุดไว้ในเนื้อของมัน นั่นคือโอเมก้า 3 ซึ่งมีมากกว่าวัวเลี้ยงด้วยธัญพืชถึง 5 เท่าโอเมก้า 3 นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ลดอาการปวดข้อ และบำรุงหัวใจ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยรัฐแคลิฟอร์เนียยืนยันว่าการทานเนื้อชนิดนี้เพียง 4 สัปดาห์ ลดการอักเสบได้ถึง 25% และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงวัยคือ วิตามิน B12 และธาตุเหล็กครับ เคยไหมครับที่ท่านรู้สึกมือเท้าชา อ่อนเพลีย ไม่มีแรง หรือหน้ามืดบ่อยๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณของการขาด B12 และเลือดจาง ซึ่งพบได้บ่อยมากในคนแก่ เพราะกระเพาะอาหารดูดซึมสารอาหารได้แย่ลง เนื้อวัวเลี้ยงด้วยหญ้าเพียง1ฝ่ามือ ให้วิตามิน B12 ครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการ และมีธาตุเหล็กในรูปแบบธาตุเหล็กฮีม ที่ดูดซึมง่ายที่สุดช่วยให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรง นำออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ท่านจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและความจำดีขึ้น เคล็ดลับสำคัญในการทานคืออย่าย้ำนะครับว่าอย่าทานแบบสุกจนแห้งแข็ง การย่างเนื้อจนไหม้เกรียมหรือสุกเกินไป จะทำลายวิตามินและโปรตีนที่ดี ผมแนะนำให้ท่านทานแบบสุกพอดี หรือมีเดียมแรทานนึกภาพไม่ออก ให้นึกถึงเนื้อน้ำตกที่ยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ข้างใน เคี้ยวนุ่มลิ้นไม่เหนียวจนปวดฟัน ทานคู่กับผักสด สัปดาห์ละ2 ครั้ง ก็เพียงพอที่จะฟื้นฟูร่างกายแล้วครับ ถ้าท่านพร้อมจะเปิดใจรับเนื้อวัวดีๆ เข้าสู่ร่างกาย พิมพ์คำว่า เนื้อสะอาด บอกหมอด้วยนะครับ 3. ปลาแซลมอนที่จับจากธรรมชาติ เมื่อพูดถึงปลา เรามักคิดว่าปลาอะไรก็ดีทั้งนั้น แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ ปลาแซลมอนเลี้ยงในกระชัง กับปลาแซลมอนธรรมชาตินั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ปลาแซลมอนเลี้ยงมักจะว่ายวนอยู่ในบ่อแคบๆ กินอาหารเม็ดที่ทำจากกากถั่วเหลือง และมักจะถูกย้อมสีเนื้อให้ส้มสวยด้วยสารเคมี ผลที่ได้คือเนื้อปลาที่มีไขมันอักเสบสูง โอเมก้า-6 ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้อเข่าและหัวใจของท่านไม่ต้องการเลยครับในทางกลับกันปลาแซลมอนที่จับจากธรรมชาติซึ่งว่ายทวนน้ำในมหาสมุทรที่หนาวเย็นจะสะสมไขมันดีมหาศาลเพื่อเป็นพลังงาน ไขมันนี่แหละครับคือทองคำ สำหรับสมองผู้สูงวัย สมองของคนเราประกอบด้วยไขมันถึง 60% และโอเมก้า 3 จากปลาธรรมชาติ คือวัตถุดิบชั้นเลิศในการซ่อมแซมเซลล์สมอง ป้องกันความเสื่อมและเป็นน้ำมันหล่อลื่นให้ข้อต่อต่างๆงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์ก ที่ติดตามผู้สูงอายุกว่า 2,000 คนพบความจริงที่น่าทึ่งว่า คนที่ทานปลาแซลมอนธรรมชาติอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ มีอัตราการเกิดโรคสมองเสื่อมช้าลงถึง 30% และมีความเสี่ยงโรคซึมเศร้าลดลง 40% นะ นี่คืออาหารสมองอย่างแท้จริงครับเมนูที่ผมอยากแนะนำให้ท่านทำทานคือปลาแซลมอน1ซีอิ๊ว ใส่ขิงซอยเยอะๆครับขิงช่วยขับลมและอุ่นท้อง ส่วนการหนึ่งจะช่วยรักษาไขมันโอเมก้า 3 ไว้ได้ดีที่สุด หลีกเลี่ยงการนำไปทอดกรอบในน้ำมันท่วมๆนะครับเพราะความร้อนสูงจะทำลายของดีไปจนหมดถ้าท่านอยากมีความจำที่แม่นยำ จำหน้าลูกหลานได้แม่นยำไปจนแก่เฒ่า พิมพ์คำว่า ความจำดี ลงในคอมเมนต์เลยครับ 4. เนื้อสัตว์ป่าเช่น เนื้อกวาง หรือหมูป่าเดินทางมาถึงอันดับที่ 1 ซึ่งเป็น สุดยอดอาหารที่อาจจะฟังดูแปลกหูสำหรับคนเมืองแต่สำหรับคนรุ่นปู่ย่าตายายของเราหรือคนตามต่างจังหวัด นี่คืออาหารที่คุ้นเคย และเป็นความลับของอายุยืนยาวเนื้อสัตว์ป่าอย่างเนื้อกวางเนื้อเก้งหรือเนื้อหมูป่า คือของขวัญจากธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุดครับทำไมมันถึงครองอันดับหนึ่งเพราะมันคือเนื้อสัตว์ที่ปราศจากสารเคมี 100% สัตว์เหล่านี้หากินตามธรรมชาติกินหญ้ากินสมุนไพรไม่เคยโดนฉีดยาปฏิชีวนะหรือฮอร์โมนเร่งโตเนื้อของมันจึงมีความเข้มข้นของสารอาหารสูงมากมีโปรตีนหนาแน่นแต่ไขมันต่ำที่สุดในบรรดาเนื้อสัตว์ทั้งหมดแต่ความลับที่แท้จริงอยู่ที่สารประกอบตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคาโนซีนครับ สารตัวนี้คือนักรบที่ทำหน้าที่ต่อต้านความชราในระดับเซลล์ มันช่วยปกป้องเกลียว DNA ของท่าน และช่วยยืดอายุของเทโลเมียร์ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดอายุขัยของมนุษย์การศึกษาจากฮาร์วาร์ดพบว่า ผู้ที่ทานเนื้อสัตว์ธรรมชาติแบบนี้เป็นประจำมีอายุทางชีวภาพหรืออายุของเซลล์อ่อนกว่าอายุจริงถึง15ปีนอกจากนี้คาโนซีนยังช่วยป้องกันไม่ให้โปรตีนในร่างกายทำปฏิกิริยากับน้ำตาลหรือไกลเคชัน ซึ่งเป็นสาเหตุของผิวเหี่ยวย่นและต้อกระจก การทานเนื้อสัตว์ป่าจึงเหมือนการทานยาอายุวัฒนะที่ช่วยให้ตาใส ผิวตึงกระชับ และกล้ามเนื้อแข็งแรงสำหรับผู้สูงวัยที่อาจจะกังวลเรื่องฟันฟางเคี้ยวของเหนียวลำบาก หรือกลัวกลิ่นสาบ ผมแนะนำให้นำเนื้อกวางหรือเนื้อหมูป่ามาทำเมนูตุ๋นหรือแกงป่า โดยเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนานๆ จนเนื้อเปื่อยนุ่มละลายในปาก ใส่เครื่องแกงสมุนไพรไทยอย่างกระชาย พริกไทยอ่อนเพื่อช่วยดับกลิ่นและช่วยเจริญอาหาร ท่านจะได้รับสารอาหารที่เข้มข้นที่สุดในทุกๆคำที่ทาน ถ้าท่านทึ่งในความลับของเนื้อสัตว์ป่า และอยากมีสุขภาพแข็งแรงย้อนวัย พิมพ์คำว่าอ่อนเยาว์ลงในคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับ ครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เมื่อฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะเริ่มเกิดคำถามในใจ หรืออาจจะกำลังนั่งถอนหายใจและบ่นกับตัวเองว่า หมอครับหมอคะ สิ่งที่หมอพูดมามันก็ดูดีนะ แต่เนื้อสัตว์ดีๆพวกนี้จะไปหาซื้อได้ที่ไหนกัน มันจะแพงเกินไปไหมสำหรับคนวัยเกษียณอย่างเราที่ไม่มีรายได้แล้ว หรือบางท่านอาจกังวลเรื่องสุขภาพช่องปากว่าฉันฟันฟางไม่ค่อยดีแล้วเคี้ยวอะไรก็ลำบาก จะให้ไปกินเนื้อสัตว์ป่า หรือเนื้อวัวเหนียวๆจะไหวหรือ ผมเข้าใจความกังวลของทุกท่านดีครับ และผมขอยืนยันด้วยความสัตย์จริงว่า การมีสุขภาพที่ดีนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่มีฐานะร่ำรวย หรือคนที่ยังหนุ่มแน่นเท่านั้น เรามาเจาะลึกเพิ่มเติมกันอีกนิดครับว่าทำไมการลงทุนกับเนื้อสัตว์เหล่านี้ ถึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตที่เหลืออยู่ของท่าน และผมมีเคล็ดลับก้นครัวฉบับคนโบราณ ที่จะช่วยให้ท่านทานของดีได้ง่ายๆ และอร่อยแบบไทยๆ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าวันนี้ท่านพยายามประหยัดเงินด้วยการซื้อไส้กรอกถุงละไม่กี่บาทมาทาน หรือทานแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อประทังชีวิต เงินที่ท่านประหยัดได้ในวันนี้หลักสิบหรือหลักร้อยบาท อาจจะต้องนำไปจ่ายค่ารถพยาบาล ค่าล้างไต หรือค่าจ้างคนดูแลในวันหน้า ซึ่งแพงกว่าค่าเนื้อดีๆหลายร้อยเท่า การเลือกทานไก่งวง หรือเนื้อวัวเลี้ยงหญ้า หรือปลาสดๆจากตลาด จึงไม่ใช่ความสิ้นเปลืองครับ แต่มันคือการซื้อประกันสุขภาพฉบับที่ทานได้ครับสำหรับท่านที่กังวลเรื่องการเคี้ยว โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ป่าหรือเนื้อวัวที่มีเส้นใยค่อนข้างมาก ผมมีเทคนิคก้นครัวของคนเฒ่าคนแก่มาฝากครับ ท่านจำยางมะละกอหรือสับปะรดได้ไหมครับ เพียงแค่ท่านนำเนื้อสัตว์มาหมักกับน้ำสับปะรดหรือยางมะละกอสักครู่ ก่อนนำไปปรุง เอนไซม์ธรรมชาติในผลไม้เหล่านี้จะทำหน้าที่เหมือนกรรไกรเล็กๆ ช่วยตัดเส้นใยโปรตีนทำให้เนื้อนุ่มละลายในปาก โดยที่ท่านไม่ต้องพึ่งผงเนื้อนุ่มที่เป็นสารเคมีเลยแม้แต่น้อย หรืออีกวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงวัย คือการนำเนื้อมาทำเป็นซุปหรือต้มตุ๋นยาจีน การเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนานๆไม่เพียงแต่ทำให้เนื้อเปื่อยนุ่มจนแทบไม่ต้องเคี้ยวแต่ยังช่วยดึงเอาคอลลาเจน จากเอ็นและกระดูกออกมาละลายอยู่ในน้ำซุป เมื่อท่านซดน้ำซุปอุ่นๆ ท่านกำลังดื่มคอลลาเจนธรรมชาติที่ช่วยบำรุงข้อเข่าและผิวพรรณโดยตรง ดีกว่าอาหารเสริมแบบเม็ดราคาแพงเป็นไหนๆและยังมีแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจและลึกซึ้งกว่าแค่วัตถุครับคือเรื่องของพลังงานชีวิต สัตว์ที่ถูกเลี้ยงอย่างทรมานในกรงแคบๆไม่เคยเห็นเดือนเห็นตะวัน ย่อมมีความเครียดสะสมในเนื้อเยื่อ แต่สัตว์ที่เติบโตตามธรรมชาติวิ่งเล่นในทุ่งหญ้า หรือว่าน้ำในมหาสมุทรจะมีพลังงานที่บริสุทธิ์และมีความสุขเมื่อเราทานเข้าไป ร่างกายเราก็จะได้รับพลังงานด้านบวกนั้นด้วย นี่อาจจะฟังดูเป็นนามธรรมแต่ท่านลองสังเกตดูสิครับ วันไหนที่ท่านได้ทานปลาสดๆหรือแกงป่าร้อนๆท่านจะรู้สึกสดชื่นเบาสบายตัว และมีแรงทำอะไรต่อมีอะไรมากกว่าวันที่ทานแต่อาหารแช่แข็งหรืออาหารกล่องร้านสะดวกซื้อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินในวัย6 0 7 0 หรือ 80 ปี ไม่ใช่เรื่องสายเกินไปครับ ร่างกายมนุษย์เรามหัศจรรย์มากเซลล์ในร่างกายของเรามีการผลัดเปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลา เซลล์บุลำไส้เปลี่ยนใหม่ทุกๆไม่กี่วัน เซลล์ผิวหนังเปลี่ยนใหม่ทุกเดือน นั่นหมายความว่าหากท่านเริ่มทานเนื้อสัตว์ที่ดีตั้งแต่วันนี้ เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็จะถูกสร้างขึ้นจากวัตถุดิบชั้นดี ร่างกายท่านจะค่อยๆรีโนเวทหรือซ่อมแซมตัวเองใหม่ ท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนไม่ใช่แค่ผลตรวจเลือดที่ดีขึ้นแต่คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท่านจะตื่นมาด้วยความรู้สึกอยากลุกจากเตียงอยากออกไปใส่บาตรอยากไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ หรือมีแรงอุ้มหลานเหลนโดยไม่ปวดหลังดังนั้นอย่าลังเลที่จะเดินเข้าไปในตลาดสดใกล้บ้านแล้วเลือกซื้อปลาสดๆเนื้อไก่บ้านหรือสั่งเนื้อดีๆมาปรุงอาหารทานกันในครอบครัวนะครับให้มื้ออาหารเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและการรักษาเยียวยาและสำหรับท่านที่ยังลังเลว่าจะเริ่มยังไงดีมันดูยากจัง ผมขอท้าทายให้ท่านลองทำตามนี้ดูสัก1สัปดาห์ครับ ลองเปลี่ยนมื้อเช้าจากขนมปังแฮมเป็นข้าวต้มปลาหรือข้าวต้มไก่ฉีก แล้วสังเกตความรู้สึกของร่างกายดูครับว่ามันเบาสบายและมีพลังขึ้นไหม การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่สุดท้ายนี้ผมอยากให้ท่านมองว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่หน้าที่ที่น่าเบื่อ แต่เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่ท่านมอบให้กับตัวเองและคนที่ท่านรักเพราะเมื่อท่านแข็งแรงท่านก็คือร่มโพธิร่มไทรที่ให้ความอบอุ่นแก่ลูกหลานได้นานที่สุดครับจำลุงสมชายได้ไหมครับพอแกเปลี่ยนจากกินไส้กรอกมาเป็นปลาแกก็กลับมาเดินคล่องแคล่วได้อีกครั้ง สุขภาพดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่ท่านตักเข้าปากหมอขอถามหนึ่งข้อครับ ท่านสัญญาว่าจะเปลี่ยนอะไรเพื่อตัวเอง พิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับเช่นจะเลิกกินแฮมหรือจะเริ่มกินปลาถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ขอให้ทุกท่านแข็งแรงแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ